TOT ร่วมงานสัมมนาและแถลงข่าว การขับเคลื่อนสังคมสู่เศรษฐกิจดิจิทัล เมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมา ณ TOT สำนักงานใหญ่แจ้งวัฒนะ นายพรชัยรุจิประภา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นประธานเปิดงานสัมมนาและแถลงข่าว
ไม่แน่ใจนะว่าวันนี้เป็นแถลงข่าว
การขับเคลื่อนสังคมสู่เศรษฐกิจดิจิทัล ยุทธศาสตร์ digital Economy การพัฒนาสังคมดิจิทัลเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน โดยมีผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เข้าร่วมงานและรับฟังเป็นจำนวนมาก
มันก็เป็นลักษณะของ ต่างคนต่างทำ นะครับ TOT ก็ทำ CAT ก็ทำเมื่อก่อน TOT กับ CAT แข่งกันก็ด้วยซ้ำนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีเรื่องของทางหน่วยงานต่างๆของกระทรวงเองก็มีการทำในเรื่องนี้นะฮะทางด้านของธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ก็ทำทางด้านของการ สำนักงานอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์นะครับหรือว่าทางด้านของสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆพวกนี้ก็มีการทำงานรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับที่
ภายในงานสัมมนา นางเมธินีเทพมณี ปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ได้บรรยายเรื่องการขับเคลื่อน Digital Society โดยกล่าวว่ากระทรวง ICT ได้เตรียมความพร้อมที่จะขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลของรัฐบาล มีทั้งแผนระยะสั้นและระยะยาว ที่พร้อมจะผลักดันโครงการนี้อย่างรวดเร็ว ให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม โดยใช้หน่วยงานภาครัฐ สนับสนุนในการขับเคลื่อนสังคมสู่เศรษฐกิจดิจิทัล ทั้งนี้ในงานสัมมนา มีการออกบูธจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน โดยในส่วนของ TOT ได้ร่วมออกบูธนิทรรศการโครงการ TYC และบริการ TOT IPTV การจัดงานในครั้งนี้ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
สนเทศและการสื่อสารตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว
มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและผลักดันการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
จึงมุ่งเน้นการพัฒนากฎของทุกภาคส่วนของสังคม
ในการเข้าสู่การสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐาน
ให้มีความสามารถในการเข้าถึง
แบบเศรษฐกิจดิจิทัล
และใช้ประโยชน์จากดิจิทัล
และส่งเสริมการใช้ ICT ในทุกระดับภาคส่วนของสังคม
เพื่อรองรับการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจเชิงดิจิทัลทั้งระบบ
อาทิ การค้าออนไลน์ในระดับชุมชน
ภายใต้ยุทธศาสตร์เศรษฐกิจ
โครงการการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างสร้างสรรค์
และสังคมดิจิทัล 5 ด้านดังนี้
โครงการผลิตสื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล
1. การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล
ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายการเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ
โดยรัฐบาล จะเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้โครงข่ายการสื่อสาร
ในการพัฒนาสังคมดิจิทัลเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน
ครอบคลุมทั่วประเทศในระดับหมู่บ้าน มีขนาดเพียงพอต่อการใช้งาน มี